ไปที่สายคุณประเสริฐอุทัยธานีจะปรึกษาเรื่องที่ข้างเคียงปิดทางเข้าออก สวัสดีค่ะ พี่ประเสริฐคะ
สวัสดีค่ะ อยาก จะเรียนเรื่องกฎหมายด้วยว่าทางเข้าออกแต่ตอนสมัยก่อนมีทางเกียนเข้าแต่ตอนนี้ทางเกียนไม่มีเขาเลยปิดทางค่ะ
ทางเกวียนไม่มีเขาก็เลยปิดทางแล้วเราไปเข้าออกทางไหนล่ะพี่ประเสริฐ
เขาก็เลยเข้าไม่ได้ค่ะตอนนี้ก็ที่จะเป็นที่ตาบอดเลยค่ะ
โอ้ ทำยังไงดี
อ่ะ อย่างนี้ไม่ยุ่งยากนะครับหาต้นเรื่องอีกอยู่จังหวัดอะไรครับโทษครับ
จังหวัดอุทัยธานี
อุทัยธานี
อำเภอ
โอเค
ที่ดินที่ถูกปิดทางเข้าออกอยู่ตำบลบ่อยางค่ะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้นะครับ เบื้องต้นก่อนไปพบยุติธรรมจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวทางรายการจะให้เบอร์โทรศัพท์ไปพบยุติธรรม
ไปมาแล้ว มาแล้วค่ะ
ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับยุติธรรมจังหวัด
เขาก็ไม่ว่าไงค่ะเขา
อ้าว
ก็บอกว่าให้เดี๋ยวก่อนฉันก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวก่อนเมื่อไหร่ฉันไปเรื่องที่ดินถึงแจ้งวัดออกที่ดินตอนแรกเป็นนทศาสตร์ที่นี่ไปวัดออกโฉนดเมื่อวันที่27 เมษายนค่ะตอนนี้ก็ยังถูกปิดทางเข้าออกอยู่ ไม่ยอมไม่
เอางี้คุณ ผมเข้าใจประเด็นแล้วคุณประเสริฐ
ค่ะ
ไปหายุติธรรมจังหวัดอีกรอบนึง
อ๋อค่ะ
แล้วบอกว่าผมธนกฤตให้มาพบ บอกเลขานุการรัฐมนตรีให้มาพบ
อืม
และพาไปคุยกับที่ดินจังหวัดซิ
ค่ะ
นะครับว่า พื้นที่บริเวณดังกล่าวตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ที่ ต้องมีทางออกครับ
ค่ะ
ที่ดินอย่างไรก็ตามเนี่ยไม่มีทางออกเนี่ยมันจะต้องหาทางออกให้ได้กฎหมายไม่อนุญาตให้ไม่มีทางออก
ไม่ได้ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องไปพบที่ดินก่อนแล้วเดี๋ยวที่ดินเขาจะบอกเองว่าควรจะใช้เส้นทางตรงไหนมันถึงจะถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ
แต่ในแผนที่ที่ดินมันไม่มีทางค่ะเพราะว่าทางเกียนมัน ขึ้นในแผนที่ค่ะฉันก็เลยไม่
ต้อง ต้อง
ไม่เป็นไร
ต้องฟ้องต้องฟ้องต่อศาล
เขามีวิธีการ
เขามีวิธี
เอาอย่างนี้นะพี่ประเสริฐค่ะ
คือ ค่ะ
เดี๋ยวทางรายการจะโทรไปหาที่ยุติธรรมจังหวัดอุทัยธานีด้วย
ฮะ ฮะ
นะคะแล้วก็จะให้พี่ประเสริฐเนี่ยติดต่อตามไปทีหลังแต่ขอเป็นวันจันทร์นะเพราะวันนี้วันหยุดราชการเดี๋ยววันจันทร์เราโทรไปแล้วเราจะบอกเลยว่าเราคุยกับเจ้าหน้าที่ท่านไหนไว้แล้วพี่เสิร์ชนะพี่เสิร์ชโทรไปตามเบอร์เจ้าหน้าที่ท่านนั้นอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะบอกเลยว่าท่านธนกฤตฝากมาให้ช่วยเหลือประชาชน นะคะ
ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยเขาจะมีทนายความ
อืม
ด้วยนะครับเพราะนั้นทนายความเองเนี่ยก็จะช่วยดูแลเรื่องข้อกฎหมายให้ว่าที่ดินดังกล่าวต้องเป็นที่ดินที่ต้องมีทางออกครับยังไงก็ต้องมี
ค่ะ
นะครับเราไม่มีทางออกเราจะไปทำสะพานข้ามที่ดินคนอื่นยังไง นะ
กฎหมายมีวิธีการช่วยเหลืออยู่ไม่ต้องห่วงพี่ประเสริฐเดี๋ยวเราช่วยเร่งรัดให้นะจ๊ะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ